แบบนี้นะครับ จะไม่โดนปีกเบาะนะครับ ไม่โดนปีกเบาะตรงนี้จะไม่ล้มนะครับ แล้วก็ ชายน้ำตรงนี้จะไม่โดนเหยียบนะครับ สามขั้นตอนนะครับ ง่ายๆนะครับขึ้นรถ ตัวสูงอย่างไรนะครับ รถที่เป็นรถขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ หรือว่า พี พี วี ที่เป็นตัวสูงแบบนี้นะครับ มีวิธีขึ้นอย่างไรนะครับ ให้เบาะไม่เสื่อมสภาพเร็วนะครับ เพราะพวกนี้เป็นเบาะหนังนะครับ ถ้าเกิดโดนไถบ่อยๆจะเสื่อมสภาพเร็วนะครับ แล้วก็ชายบันไดแบบนี้นะครับ จะไม่สีจะไม่ถลอกแบบนี้นะครับ มีวิธีง่ายๆนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับก้าวเท้าขวานะครับ เหยียบที่บันไดนะครับ แล้วก็ใช้มือขวานะครับ จับตรงที่จับนะครับ รถตัวสูงจะมีที่ที่ที่จับดึงขึ้นให้อยู่แล้วนะครับ ทุกรุ่นนะครับ ก็พอก้าวเท้าขวาเหยียบแล้วก็จับมือแล้วก็ เดินขึ้นไปบนรถได้เลยนะครับ แบบหล่อๆนะครับ แล้วก็ยกเท้าขึ้นมานะครับ แบบนี้นะครับ จะไม่โดนปีกเบาะนะครับ ไม่โดนปีกเบาะตรงนี้จะไม่ล้มนะครับ แล้วก็ ชายน้ำตรงนี้จะไม่โดนเหยียบนะครับ แล้วตอนนี้ครับมาวิธีลงนะครับ วิธีลงก็ง่าย ๆเลยนะครับ ลงที่แบบไม่ต้องไถไม่ต้องไถปีกเบาะตรงนี้ลงนะครับ ไม่ต้องไถก็คือเราก็ก้าวขาขวานะครับ เหยียบที่ บันไดก่อนนะครับ แล้วเราก็ใช้มือซ้ายนะครับ ดึงตัวเองขึ้นนะครับ ใช้มือซ้ายจับแล้วก็ดึงตัวเองขึ้นมาครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็เดินลงมานะครับ แบบหล่อๆได้เลยนะครับ ขั้นตอนง่าย ๆนะครับ นำไปใช้กันได้เลยนะครับ ขั้นตอนง่าย ๆนะครับ ที่จะไม่ให้ปีกเบาะเสื่อมเร็วนะครับ แล้วก็ไม่ให้ชายบันไดเป็นรอยนะครับ ชอบก็กดไลค์นะครับ ถ้าถูกใจก็แชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เทคนิคดีๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเฮียจะมาบอกให้บ่อยๆนะครับ เพราะว่าเฮียเป็นคนซื้อรถอยู่แล้วจะซื้อรถขายอยู่แล้วนะครับ ก็พวกนี้นะครับก็จะเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ราคารถ เสื่อมเร็วนะครับ หรือว่าตกเร็วนะครับ ถ้าเราดูแลได้ รถก็ราคาก็จะดีนะครับสำหรับวันนี้เฮียไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ